เราขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำคัญนี้ ด้วยการ สร้างสรรค์
Somebody once said,
และแบ่งปันวิดีโอของคุณเอง เพื่อสนับสนุน
I'd rather die on my feet
และยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนผู้พิการในประเทศอิสราเอล
than live on my knees. If you don't stand for something,
เป้าหมายหลักของเราคือการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับประเด็น สำคัญ
you'll fall for anything.
ที่ผู้พิการต้องเผชิญในชีวิตประจำ วันการรณรงค์นี้
Did you hear what I said?
มุ่งเน้นไปที่การให้ความรู้
Stand up, let's go.
และกระตุ้นให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก
I gotta get down for mine.
วัตถุประสงค์รองคือการขยาย
Hey, yo, I gotta get down for mine.
เสียงของผู้ที่มัก ถูกมองข้ามให้พวกเขามีพื้นที่ในการแสดงออก
Down for mine. I gotta stay down for mine.
และบอกเล่าเรื่องราวของตนเองสู่สาธารณะอย่างกว้างขวาง
Hey, yo, I gotta stay down for mine. Stay down for mine.
แคมเปญนี้มีจุดมุ่งหมาย
I gotta get down for mine.
เพื่อใช้พลังของเสียงส่วนรวม
Hey, yo, I gotta get down for mine.
เพื่อสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่
Down for mine.
และยั่งยืนต่อสังคมเราเชื่อมั่นใน
I gotta stay down for mine.
พลังของการรวมตัวกันเพื่อเป้าหมาย
Hey, yo, I gotta stay down for mine.
เดียวกัน
Yeah.
วัตถุประสงค์สูงสุดคือการเรียก
I've been profiled, picked on, humiliated.
ร้องสิทธิทรัพยากร และศักดิ์ศรีที่สมควรได้รับสำหรับ
Peaceful protest is what we demonstrated.
ชุมชน ผู้พิการทุกคนการ สนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราบรรลุเป้า
Land of the brave, front line with the fist up.
หมายนี้
We ain't going nowhere.
เรากำลังมอง หาวิดีโอที่สร้างสรรค์โดยมนุษย์อย่าง
We gon' tear this up. We about to turn up.
แท้จริง
We gon' burn this
ซึ่งสะท้อนถึงประสบการณ์และความ
down.
รู้สึกที่มาจากใจจริงของคุณ
Rest in peace, Trayvon and Mike Brown. I gotta loot the track,
วิดีโอที่ส่งเข้ามาจะต้องไม่ถูก สร้างขึ้น โดยปัญญาประดิษฐ์
destroy the hate. I need some justice on my plate.
เราให้ความสำคัญกับเนื้อหาที่เป็นธรรมชาติและเป็นส่วน
Caring, sacrifice, love, and forgiveness.
ตัว เรายินดีรับวิดีโอ
Hope, change, and some people that's willing.
ในทุกภาษาไม่ว่าคุณจะใช้ภาษาใด ในการสื่อสารก็
Courage, support qualities of a hero.
สามารถเข้าร่วมแคมเปญของเรา ได้
Passion for the kids, we worth more than a zero.
ผู้เข้าร่วมสามารถส่งวิดีโอได้ หลายชิ้น
Confident, so I'm a threat to the community.
และในหลายภาษาตามความต้องการของคุณ
If you don't know my background, then you don't know the real me.
เพื่อ เพิ่มความหลากหลายของเนื้อหา
I got a culture you can never understand.
วิดีโอสามารถมีความยาวเท่าใด
You could get shot for walking in the street if you a black man.
ก็ได้ตั้งแต่คลิปสั้นๆไปจนถึง วิดีโอที่มีความยาวมากขึ้นเพื่อให้คุณมีอิสระ
I gotta get down for mine.
ในการนำเสนอเรื่องราว
Hey, yo, I gotta get down for mine.
วิดีโอแต่ละชิ้นจะต้องมีทั้งภาพ
Down for mine. I gotta stay down for mine.
และเสียงประกอบเพื่อให้การ
Hey, yo, I gotta stay down for mine.
สื่อสารสมบูรณ์ และเข้าถึงผู้ชมได้ดียิ่งขึ้น
Stay down for mine. I gotta get down for mine.
เสียง บรรยายในวิดีโอสามารถเป็นได้
Hey, yo, I gotta get down for mine.
ทั้งเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายตามความเหมาะสมของเนื้อหาที่คุณต้องการนำเสนอ
Down for mine. I gotta stay down for mine. Hey, yo, I gotta stay down for mine.
ไฟล์ วิดีโอควรส่งในรูปแบบเอ็ม พี สี่ ซึ่งเป็นรูปแบบมาตรฐานที่เข้ากันได้กับแพลตฟอร์มส่วนใหญ่
Man, I can't even eat my Skittles in peace. They don't know that I'm a big brother and I got a niece.
โปรดระบุ ภาษาที่ใช้ใน วิดีโอในชื่อไฟล์เช่น
Not to mention my girl, she loved me more than anything, and you just took me out of life.
Hebrew Support for Disabled เอ็ม พี สี่ เพื่อความสะดวกในการจัดการและเผยแพร่
Now she'll never get my ring. I was supposed to start school on Monday.
วิดีโอของคุณ
I told my best friend I'm going to college and you should one day, but I ain't get the chance to do it.
จะถูกนำไปใช้ เพื่อเน้นย้ำถึงความยากลำบากที่บุคคลผู้ พิการต้องเผชิญใน ชีวิตประจำวัน และสร้างความ
I had a couple goals and a dream, but no chance to pursue.
เข้าใจในวงกว้าง วิดีโอเหล่านี้
I went from jaywalking to walking the friendly sky, stairway to heaven, no longer walking with all you guys, please.
ยังจะช่วยเน้นย้ำถึงสิทธิ ที่ผู้พิการในอิสราเอลพึงได้ รับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญใน การสร้างสังคมที่เท่าเทียม
Just know I loved you.
เรื่องราวส่วนตัวมีความสำคัญอย่าง
My spirit lives on, and that's why it's gonna always touch you.
ยิ่งในการขับเคลื่อน การเปลี่ยนแปลงทางสังคม เ พราะมันสร้างความเชื่อมโยง
Until then, I'm keeping my hoodie on and flip-flops, trying to ditch cops, tired of these
ทางอารมณ์กับผู้ชม การแบ่งปันประสบการณ์ช่วยนำประเด็นสำคัญที่มักถูก
cops. Try to heal the pain, do it in my last name, Macklin or I will, it all means the same thing.
ละเลยมาสู่ความ สนใจของสาธารณชน และกระตุ้นให้เกิดการพูดคุย
I gotta get down for mine.
การมี ส่วนร่วมของคุณจะสนับสนุนความพยายามในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้พิการทั่วประเทศอิสราเอล
Hey, yo, I gotta get down for mine. Down for mine. I gotta stay down for mine.
ให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น
Hey, yo, I gotta stay down for mine.
เรามุ่งเน้นไปที่ ความท้าทายที่ผู้สอน
Stay down for mine.
ฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตต้องเผชิญ
I gotta get down for mine. Hey, yo, I gotta get down for mine.
ซึ่งเป็นส่วน สำคัญในการดูแลสุขภาพจิต ของชุมชน
Down for mine. I gotta stay down for mine.
เรายังให้ความสำคัญ
Hey, yo, I gotta stay down for mine.
กับความยากลำบากทางเศรษฐกิจที่ผู้พิการชาวอิสราเอลประสบ เนื่องจากขาดการสนับสนุนทางการเงินที่เพียงพอ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับปรุงการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้พิการได้รับการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมและทันท่วงที เราเรียกร้องเป็นพิเศษสำหรับการดูแลสุขภาพที่บ้านที่เข้าถึงได้ เพื่อให้ผู้พิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย
Somebody once said,
การต่อสู้เพื่อสิทธิที่เท่าเทียมกันสำหรับผู้พิการยังคงดำเนินต่อไปเราต้องร่วมมือ
I'd rather down my feet
กัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้
than live on my knees.
เราสนับสนุนการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยที่เป็นธรรม
If you don't stand for something,
เ พื่อให้ผู้พิการมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง
you'll fall for anything.
และ เหมาะสมกับความต้องการของพวกเขา
Did you hear what I said?
คุณสามารถ
Stand up, let's go.
สร้างวิดีโอเ พื่อแสดงการสนับสนุนชุมชน
Come on. I gotta get down for mine.
ผู้พิการใน
Hey, yo, I gotta get down for mine.
อิสราเอลโดยเน้นข้อความแห่งความหวังและการให้กำลังใจ
Down for mine. I gotta stay down for mine.
อีกทางเลือกหนึ่งคือ
Hey, yo, I gotta stay down for mine.
การสร้างวิดีโอ ที่กล่าวถึงประเด็นเฉพาะที่ เราได้ กล่าวถึงไปแล้ว
Stay down for mine.
เพื่อเจาะลึกปัญหา
I gotta get down for mine.
และเสนอแนวทาง
Hey, yo, I gotta get down for mine.
แก้ไข โปรดส่งไฟล์วิดีโอของคุณทางอีเมล
Down for mine.
ถึงเซฟบินยามินีที่
I gotta stay down for mine.
เอ เจ็ดสอง
Hey, yo, I gotta stay down for mine.
เซฟ แอท เอ โอ เอลดอทคอมเรายินดีรับทุกการมีส่วนร่วม
Yeah. I've been profiled, picked on, humiliated.
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมและทางเลือกในการสนับสนุน
Peaceful protest is what we demonstrated.
อื่นๆรวมถึงการบริจาคคุณสามารถติดต่อเราได้ตามช่อง
Land of the brave, front line with the fist up.
ทางที่ระบุไว้
We ain't going nowhere.
การมีส่วนร่วม ของคุณไม่ว่าเล็กน้อยเพียงใดก็สามารถสร้าง
We gon' tear this up. We about to turn up.
ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้มาร่วมเป็นส่วน
We gon' burn this down.
หนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วย
Rest in peace, Trayvon and Mike Brown.
กัน